นิวาปุราปริปุเรนติสาครังเมตานังอุปกปติจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโร โยสุขีติกายุโกภวะ
วาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ครับประกบน้ำพุทธมนต์ คณะข้าราชการท่านผู้มีเกียรติแถวที่สองก็ขออนุญาต ขออนุญาตเข้าแถวเข้าไปรับเลยนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไปที่จุด กราบขออนุญาตพุทธมนต์ เดี๋ยวท่านจะผมเต็นท์สองด้วย เดี๋ยวพระคุณขอเมตตาเต็นท์นี้ก็พอ คณะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกรุงเทพมหานคร ท่านผู้ว่าราชการเป็นสิริมงคลนี้ด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกๆท่านมาณโอกาสนี้โดยทั่วกันครับ นะครับ ที่เต็นท์ประรำพิธีถัดไปก็จะได้ประกอบพิธีรดน้ำขอพร ผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งท่านผู้สูงอายุก็ได้มาพร้อมที่เต็นท์ประรำพิธี ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมทั้งคณะ
ไม่มี แป๊บเลยจ้ะเดินเลยจ้ะเอาเลยจ้ะดีจ้ะมา
จตุปัจจัยไทยธรรมสำหรับภัตตาหารเพล ส่งถวายที่รถรับส่งพระคุณเจ้าพระสงฆ์สมณศักดิ์ด้วยนะครับ ก็พวกเราน้องๆที่อยู่ว่างๆก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกัน กับยก ยกเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม ครับสำหรับภัตตาหารเพล ไปส่งที่รถรับส่งพระคุณเจ้าพระสงฆ์สมณศักดิ์ จากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ทั้ง
นางสาวสศิธร สุภาพวงศ์สมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากเขตพระนครนะคะ
ดีปีใหม่นะครับ ดีปีใหม่นะครับเจอกัน
นายกเสือโรจน์นะคะก็ได้มอบของที่ระลึกให้กับผู้สูงอายุของเราที่เดินทางมาเป็นเกียรติในวันนี้จำนวน
ห้องเหลือง
สี่สิบท่านนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ พันบาทนะคะและการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมก็น้อมนำมาศึกษาต่อยอดในการที่จะดำเนินการนะคะในทุกๆปีเมื่อถึงวันปี
ต่อไป
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสองถึง สิบสี่ เมษายน ตัวเองแล้วก็ลูกสะดวกมากเลยทีเดียวค่ะ มีโอกาสได้อยู่ในได้เลยนะคะว่าจะเป็นการกรุงเทพ และผู้บริหารกรุงเทพมหานครค่ะก็ได้ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะผู้คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครประกอบพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุค่ะ
ทำริมคลองแล้วดีไหม ดีครับ ดีปีใหม่นะครับนี่ท่านรองประธานสภาผม
ร่วมด้วยท่านปลัดกรุงเทพมหานครนะคะ
สวยครับสวยครับ